ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับรายการ Family Music คลินิกเกษตรและสุขภาพครับรายการดีๆเพื่อพี่น้องท่านผู้ฟัง ผู้เอิญกับที่นี้เวลานี้ครับแปดโมงมาเช้าถึง หกโมงมาแลง นะครับแปดโมงมาเช้าถึงหกโมงมาแลงครับรายการ Family Music คลินิกเกษตรและสุขภาพนะครับ ครับปากันวันนี้ครับวันเสาร์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับรายการ Family Music คลินิกเกษตรและสุขภาพครับ ครับพี่น้องครับมีปัญหาบ่เข้าอกเข้าใจเรื่องการเกษตรเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องฮอร์โมน นะครับเรื่องสปะ ใครทองใครถามใครฮู้ในเชิงวิชาการ เอิ้นมาได้ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สาม หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สาม หนึ่ง หก สาม บอกกองผมอู้ว่าเชิงวิชาการนี่นะครับ <laughs> คนที่เปิ้นบ่เข้าใจก็อย่าบืนปากใส่หือนะบืนปาก <laughs> กองอาจารย์นิกรว่าอย่างผมไปบรรยายกับจ้างอย่างนี้จะมาถึงมีหรอคนที่เปิ้นเป็นปราชญ์ <laughs> ปราชญ์นี่มันไม่ใช่ปราชญ์ <laughs> คือคนผู้รู้อ่ะแต่รู้หูแต่หูแต่นี่เป็นเรื่องหนึ่ง <laughs> กับเวลาเขาว่าก็ผมมาอู้ในเชิงวิชาการเนี่ยเปิ้นก็บืนปากใส่ แล้วเปิ้นก็ถามในใจว่าจริงๆถามในใจนี่คือเดาอ่ะแต่ว่าในคนหมู่เดียวเซลกันนี่มันอู้หรอก แต่เปิ้นก็ถามว่าแน่จริงอาจารย์มาปลูกนาแข่งผมแน่จริงอาจารย์มาไถนาแข่งผมแน่จริงอาจารย์มา ตัดแต่งกิ่งลำไยแข่งผมเนี่ย มันคนละอย่างครับ อันนั้นมันเป็นความชำนาญเฉพาะอย่างเฉพาะตัว แต่ถ้าผมถามว่า ปุ๋ยคืออะไรอย่าง ปุ๋ยตัวหน้ามีประโยชน์อย่างไรปุ๋ยตัวกลางมีประโยชน์อย่างไรปุ๋ยตัวใต้มีประโยชน์อย่างไร ฮอร์โมนพืชมีอย่างพ่องแต่ละตัวมันเป็นจะได้ นะครับอย่างที่ผมถามเพื่อนผม <laughs> ถามเพื่อนผมเอากิ่งลำไยมากิ่งนึงถามมาว่าขิงหันอะไรอย่างพ่อง <laughs> ผมถามว่าขิงหันอย่างพ่องเพราะว่าเวลาอู้กันมันเถียงมันเถียงบัดจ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 ัดอย่างอันอย่างเอง ผมก็อดมาได้ก็เลยหักกิ่งลำไยมามักไก่นิ้วโคเลยครับมาให้มัน ขิงหันอย่างพ่อง มันก็โม้มันก็หันกิ่งหันสีกิ่งมันสีนั้นใบมันมีขี้ชุใบมันมีขี้อันอย่างเป็นลักษณะจะไดครับมันอู้บัดท่อ กิ่งลำไยกิ่งเดียวมาหัวไม่มือมันอู้ได้เป็นชั่วโมงว่ะโม้มัน แล้วมาถามเขาว่าแล้วขิงหันยัง ผมว่าหนึ่งหันหนึ่งที่เขาหันหันหนึ่งที่คุณหันนี่แหละ อันนี้มันเป็นทางกายภาพ ทาง physical ใครก็หันแต่จะอธิบายได้นักได้น้อยขึ้นอยู่ความเข้าใจและความชำนาญ แต่สิ่งที่ผมหันนะคืออย่างหนึ่งผมหันเข้าไปทางในหนึ่งผมหันเปลือก จากเปลือกเป็นเนื้อเยื่อเจริญจากเนื้อเยื่อเจริญเป็นแก่นมันนะครับและในแก่นของมันเนี่ยนะครับมันก็ยังมีต่อน้ำต่ออาหารมีไซเลมมีโฟเอม หันการดูดน้ำขึ้นไปทางบนถ้าเป็นต้นไม้ก็หันกระบวนการดูดน้ำตั้งแต่ฮากไปถึงปลาย นะครับโดยกระบวนการ capillary action และกระบวนการคายน้ำ น้ำกับปลาแร่ธาตุอาหารต่างๆในดินขึ้นไปปลาขึ้นไป นะครับไปยังใบ ขณะเดียวกันใบมันก็ดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป ทำให้เกิดการกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ใบโดยมีคลอโรฟิลล์เป็นโรงงาน มีแสงเป็นตัวกระตุ้น นะครับจากคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู บวกออกซิเจน เหตุการณ์ที่เกิดในโรงงานคือคลอโรฟิลล์โดยมีแสงเป็นตัวกระตุ้นเหมือนกับไฟนะครับ ก็ได้น้ำตาลออกมา ซี หก เอช สิบสอง โอ หก บวกออกซิเจนบวกน้ำ น้ำและออกซิเจนก็ถูกส่งมาที่ปากใบเพื่อแลกกับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป มันตอบได้สักกำมันอาปาก <laughs> อันนี้เป็นว่าทฤษฎี นะครับซึ่งมาจากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ทีนี้หูอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมีประโยชน์เนี่ยมีประโยชน์ที่เราได้กำหนดครับว่าช่วงไหนเขาจึงให้มันกินอะไรอย่างช่วงไหนเขาจึงให้มันเป็นอย่างไร สารคลอเรตคืออะไรอย่าง สารคลอเรตทำให้ลำไยออกดอกได้จะได้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมบัดเถียงนะครับว่าอย่างสารคลอเรตเนี่ยนักวิชาการไม่ได้วิจัยแต่ปะโดยบังเอิญโดยช่างสลาบอกไฟสลับปี ก็เลยขึ้นไปแต่ทีนี้เมื่อมัน ได้ว่าสารตัวเนี้ยนะครับปะโดยบังเอิญ แต่ว่าถ้าจะอธิบายในเชิงวิชาการก็มันทำให้ลำไยออกดอกได้จะใดเนี่ย สลาบอกไฟก็อธิบายไม่ได้คนที่อธิบายได้คืออย่างคือนักวิชาการคือนักวิจัย นะครับอย่างอาจารย์มหาวิทยาลัยการอย่างผมการอย่างเงี้ยนะครับที่เราทำการวิจัยทำการทดลองใหม่ อธิบายอธิบายเพื่ออะไรครับเพื่อจะรู้ว่าเขาอย่างไรใส่สารให้มันออกดอก อย่างไรเขาจะให้มันใส่น้อยที่สุดออกดอกดีที่สุดจำนวนเท่าใดวิธีการอย่างไร และสารคลอเรตมันไปเยอะใดปัจจัยที่ส่งเสริมที่มันให้ลำไยออกดอกได้ใดปัจจัยที่ไปต่อต้านมันให้ลำไยออกดอกได้ใดอย่าง นี่คือพระวิชาการซึ่งมาจากงานวิจัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกองคาพยพในโลกนี้แม้กระทั่งในตัวเราเนี่ยมาจากงานวิจัยทั้งนั้น กว่าจะแปลงเตี้ยวมาพื้นกว่าจะแปลงเสื้อมาพื้นเนี่ยมันต้องวิจัยนะว่าจะเอาฝ้ายที่ไหนจะจะแปลงอย่างใด นะครับไม่ใช่ว่าวิธีเย็บวิธีเย็บมันไม่ยากอ่ะฝึกไปฝึกมาก็เย็บได้ แต่ผ้าเนี่ยจะเอาอะไรอย่างมาแปลงผ้า จะเอาฝ้ายก็จะเอาไนล่อนจะเอาอย่างที่ไหนมาอันเนี้ยมันต้องได้มาจากการวิจัย นะครับการวิจัยครับเพราะอย่างไรจะคือผ้าเนี่ยมันเหนียวมันทน ไอ้เหี้ยอะไรวัสดุเนี่ยมันมีนักหามาทำผ้าได้แต่ทีนี้มันแบบทนฮ้อนเหี้ยใดอย่างจะเอาอย่างมาเคลือบเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นของวิชาการ อย่างผมเนี่ยนะครับผมเข้าใจในเชิงวิชาการงานวิจัย สารคลอเรตคืออย่างมีโพแทสเซียมมีโซเดียมมันแตกต่างกันจะได้มันขึ้นไปต้นลำไยแล้วมันทำให้ลำไยออกดอกได้ดีนี่เข้าใจหมดอะ แต่จะให้ผมมาฟันกิ่งลำไยแข่งพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่จะได้ นะเข้าใจว่าเออเขาต้องตัดแต่งกิ่งครั้งแรกประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สอง สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่าเข้าใจจะมือเนี้ยงามเหมือนเกษตรกรมันไม่ใช่จะได้ อันนี้มันเป็นความถนัด แน่จริงที่มาไทยนะแข่งห้าบ่ายไม่ใช่จะได้ <laughs> นะครับเนาะอย่างอาจารย์มหาวิทยาลัยบางคนผมจะลงโต้งหรอแต่เปิ้นฮู้อ่ะครับฮู้ด้วย ในการวิจัยฮู้ด้วยการว่าไหนเวลา ไปทดลองป้มตัวเองจะลงเราก็ใจนักศึกษาไปแหละเขาดึงเขาได้คะแนนเขาก็ดึงเขาได้ความเชี่ยวชาญ นะครับแต่เขาสามารถสรุปสุดยอดได้ อย่างอี้เป็นต้นนะฮะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่างในโลกนี้มาจากงานวิจัยแปลงถนนหนทาง บอกว่าเรื่องเศรษฐกิจอะไรทุกอย่างมันต้องมาจากข้อมูลจากงานวิจัย ถ้างานวิจัยง่ายๆเพราะว่าโพล <laughs> อย่างเดียวเขาทำเนี่ยพรรคการเมืองนั้นจะได้ มีโอกาสได้กี่คนพรรคการเมืองนี้จะได้ได้อย่างไรใครมีโอกาสเป็นนายกอันนี้คือเป็นงานวิจัยง่ายๆเพราะว่าโพล คือไปสอบถามแต่ว่ามันจะได้ข้อมูลเที่ยงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคและวิธีการแต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบมาได้ฮักเซียนก็ก็ตอบมาได้ขึ้นอยู่กับวิธีการและการบ่เอ็นเอียงต่อหรือมีอคติต่อสิ่งนั้นๆที่เขาทำ อย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นก็อย่าได้ก็ได้ก็ต้องเชื่อวิชาการถ้าไม่เชื่อวิชาการปุ๊บบ่ต้องไปกินยาแผนปัจจุบันนะ เพราะอย่างพ่อไม่ใช่วิชาการนะบ่ต้องขี่รถบ่ต้องใช้น้ำมัน ถ้าบ่เชื่อวิชาการเพราะสิ่งเหล่านี้มาจากงานวิจัย นะครับมาจากวิชาการทั้งนั้นนะครับเราฟังมันมีโรคคนเลี่ยมอ่ะ แน่จริงนี่มาไถนาแข่งหาบ่าย แน่จริงนี่มาตัดแต่งกิ่งแข่งหาบ่ายแน่จริงเอาหญ้านาแข่งหาบ่ายมันมันคนละฟิลกัน แต่เราก็เคารพซึ่งกันและกันนะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างที่ผมได้มาก็คือสิ่งที่ไปหูไปหันจากพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวบ้าน การเรียนรักพักจำหันเปิ้นมาก็โอ้คนนี้แต่งกิ่งแบบนี้งามดูแหน่ เทคนิคฝันฝนไม่ดีด้วยแหน่นะเขาก็เอามาใจกับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะบางสิ่งบางอย่างไปทำน้ำเต็มแก้วแล้วมันมาได้ครับ ผมได้ประยุกต์ใจสูตรความสำเร็จบอกว่าเรื่องอะไรอยากจะจ้างนะครับใครถ้าอยากจะสำเร็จเนี่ย ใครถ้าอยากจะสำเร็จต้องใช้สูตรนี้ <laughs> ประยุกต์ใจจากคนที่ประสบความสำเร็จมานะครับ S นะ S เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง S เท่ากับวงเล็บมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับบวก สาม วาย บวก เอ็ม อาร์ <laughs> ถ้าเป็นคนเท่านี่งงนะนะครับ S S คือ success นะความสำเร็จ S เท่ากับวงเล็บ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองวงเล็บปิด บวก สาม วาย บวก เอ็ม อาร์ แปลว่าอย่างไรครับแปลว่า S คือ success คือความสำเร็จวงเล็บมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคืออย่างครับคำว่าเศษหนึ่งส่วนสองคือพยายาม แค่ออกฟองน้ำในตัวเขาเนี่ยเอาสักเกิ่งหนึ่งคือความรู้ความคิดความเห็นบางอย่างจะไปทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ถ้าเราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วปุ๊บเลยครับมันไม่มีโอกาสได้เติมแล้วและน้ำเก่าๆที่อยู่ในตัวเขาเนี่ย ความรู้เก่าๆเนี่ยมันมันโบราณเขาต้องเอาขว้างพ่อง ต้องรับสิ่งใหม่ๆมา ต้องรับสิ่งใหม่ๆคำว่าเอาขว้างก็คือ มันเป็นภาษาที่มันทำง่ายจริงๆก็พยายามรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่าไปปฏิเสธความรู้ นะครับแม้แต่พระกระทั่งนี่เพิ่นว่าแม้กระทั่งพระน้อยเนี่ยจะไปดูถูกบ่ได้นะ พระน้อยก็เป็นพระอรหันต์ได้ นะครับเพราะว่าเวลาคนจะตรัสรู้มาเนี่ย อริยสงฆ์เจ้าเนี่ยนะบางทีแค่เป็นเณรน้อยก็สามารถทำได้ถ้าเพิ่นมีบุญได้หอมได้หูเพิ่น ฉะนั้นพยายามเอาความรู้เก่าๆหรือว่าต้องรับความรู้ใหม่ๆเข้ามา เพราะว่าการทำตั๋ว เป็นน้ำบัดเต็มแก้วก็คือเอาความรู้เก่าๆเนี่ยขว้างไว้สักเกิงหรอลองรับมาสักเกิงหรอนี่นะครับอันนี้คือมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคือพยายามรับสิ่งใหม่ๆมาเยอะๆนะครับแล้วก็มาเชื่อมกับความรู้เก่าๆขึ้นได้อันบวกสาม วาย นะบวกสาม Y Y แรกคืออย่างครับ Y แรกก็คือ สังเกตตัวตัว Y นะครับมันจะมีแขนมันทางบนแล้วก็มีฐานมันทางล่างเป็นเหล็ม แขนทางบนคืออย่างครับก็คือพยายามมีความรู้เยอะๆกว้างๆอ้ากว้างๆเป็นกะละมัง ฮับเลยครับความรู้เรื่องอย่างผมฮับหมด อย่างทุกวันเนี่ยผมศึกษาเรื่องจิตผมศึกษาเรื่องของจักรวาลผมศึกษาเรื่องดวงดาวผมศึกษาเรื่องโลก เรื่องเศรษฐศาสตร์ทุกอย่างครับผมศึกษาหมดดูไปประเด็นนี้ความรู้มันเยอะอยู่ใน YouTube อยู่ในหนังสือ หนังสือบ้านผมนี่มีประมาณ สามพัน เล่ม ซื้อตลอดนะครับแล้วอาทิตย์หนึ่งผมอ่านหนังสือได้อย่างน้อย สองถึงสาม เล่ม นะครับอ่านแบบ skimming คืออ่านแบบปั๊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 บแต่หูหมดบอกกองจบเรียบร้อยปุ๊บตอนนั้นก็มีเวลาว่างมาแล้วก็เปลี่ยนมาอ่านโดยละเอียดเหมือนกันหนึ่งบางเล่มอ่านสี่ห้าเตื้อนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพระอภิธรรมเนี่ยโอ้ต้องอ่านเยอะๆอ่านจ้าๆอ่านนักๆอ่านโดยพินิจพิจารณาและไปปฏิบัติตัวเนี้ยมันถึงจะใจได้นะครับครับฉะนั้นเรื่องของการรับรู้ครับต้องพยายามรู้ทุกอย่างก็เพราะว่า multiple skill multiple knowledge เปิ้นถามเรื่อง วิทยาศาสตร์ตอบวิทยาศาสตร์ได้เปิ้นถามเรื่องจิตวิญญาณตอบเรื่องจิตวิญญาณได้เปิ้นถามเรื่องดวงดาวเรื่องจักรวาลตอบได้หมด แต่ลึกบ่ลึกไปถามเรื่องพยายามรู้เรื่องมาก และทีนี้นะครับเมื่อรู้มากแล้วก็ต้องรู้ลึกด้วยการรู้ลึกบ่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง เรื่องที่เราสนใจเรื่องที่เราจะทำมาหากินน่ะ เอาลึกๆอย่างผมอู้เรื่องลำไยเนี่ยผมจะอู้ลึกมากถ้าอู้เชิงวิชาการด้วยกันเนี่ยในงานวิจัยเป็นได้อะไรทำไมเพราะอย่างนี้ได้ผมอู้เรื่องต้นทุนเนี่ย นะครับต้นทุนต้องหมื่นเก้าห้าร้อยบาทนะครับ <laughs> แล้วมันต้องติดดอกแล้วออกหน่วยกี่เปอร์เซ็นต์มันถึงได้ต้นทุนเนี่ยเนี่ยได้เราลดต้นทุนต่อกิโลได้โดยที่เราสามารถลดต้นทุนที่มันต่อได้ได้ก็คือเพิ่มผลผลิตมันเนี่ย สอง เอ ตั้งใดเพื่อได้น้อย สอง เอ นักๆขนาดตั้งใดไม่อย่างเนี่ยครับคิดโดยละเอียดคิดลึกๆผมวิจัยเรื่องสมุนไพรก็เหมือนกัน วิจัยเข้าลึกเข้าดึกเข้าห้อมเข้าหูเอาจนลึกๆหาข้อมูลเยอะๆนะครับนะอย่างเจียวกุหลานผมเนี่ยนะผมศึกษาผมเก็บข้อมูลมาเยอะมากเพราะผม ขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับไม่เยอะมากนะฮะแล้วก็หูข้อมูลจาก คน ที่เปิ้นกีนนะครับเป็นอันนั้นเป็นอันนี้นะครับเราสะสมข้อมูลมาเยอะมากๆมันเลยมีความมั่นใจอย่างนี้ไปต้นเนาะฉะนั้นพยายามหูเยอะๆ แต่สิ่งที่มันสำคัญกับเราที่เราทำมาหากินเนี่ยหูลึกๆนะครับอันนี้คือ why why ตัวแรก why ตัวที่สองครับ why why ทำไม why ที่เป็นภาษาอังกฤษ W H Y why ทำไม พยายามมีคำถามครับตลอดนะครับทำไมยังได้เป็นอันยังไงนะคราวนี้ยังต้องสงสัยไปก่อนนักวิทยาศาสตร์เขาถือว่าคำถามสำคัญกว่าคำตอบ เวลาดูไผ่ฉลาดบ่ฉลาดนะถ้าคนเมืองเขาว่าดูไผ่ลวกบ่ลวกนะครับ ดูจากมันตั้งคำถามดูจากคำถามของเปิ้น อันคำตอบนี่มันโดนบังคับโดยคำถามหรอหมอว่ากัน แต่คำถามเนี่ยคนที่อยากถามเข้าท่าเนี่ย คือปราชญ์นะครับ คือปราชญ์ไผ่จะเข้าท่าบอกเข้าท่าดูที่คำถามที่เปิ้นถาม จะไปดูที่คำตอบเพราะคำตอบมันโดนบังคับโดยคำถามตอบอย่างนะถามอย่างนี้มันต้องตอบอย่างนี้อ่ะแต่ถ้าไผ่ถาม ถามที่มันเอ้าเข้าท่าเนี่ยนี่คือปราชญ์และเก่งละ ฉะนั้น why not คือพยายามสงสัยนักๆถามใครหูใครหันนักๆนะครับอันนี้จะเป็นปราชญ์หรือเป็นคนเก่ง นะครับ why ตัวสุดท้ายคือ why not why not คืออย่างครับ why not คือทำไม why นะครับ why ทำไม why not ทำอย่างไรทำอย่างไร หูวิธีการหู process นะครับทำไปอย่างทำอย่างไร <laughs> นะครับก็คือพยายามที่จะค้นหาคำตอบนะคำตอบครับอันสุดท้ายก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ คือ multiple practice นะครับก็คือซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับพยายามเนี่ยอย่างถ้าเอาสนใจนะครับใครบักเก่งลูกในต้องมาสักคนยกเว้นคนที่มีพรสวรรค์แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งจนนะครับการที่คนเราจะประสบความสำเร็จนะครับใช้พรสวรรค์สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้พรแสวงสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์นะใจมันถึงมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพูดถึงว่าถ้าเอาอย่างหนักอ๋อ แต่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพรแสวงครับ พรแสวงได้จากอย่างได้จากการฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับฉะนั้นถ้าเรามีพรแสวงเยอะๆแล้วมันยอมการง่ายๆล้มแล้วลุกตลอดเนี่ยพอเรา multiple practice เนี่ย นะครับหรือว่า multiple repeat นะครับ repeat บ่อยๆ <laughs> ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจึงเก่งครับ มันจึงเก่ง เอาดูเปิ้ลตีพินพาดไอ้มูลลิเกเนี่ยเพราะนะครับสองมือมัน <laughs> เป็นนึกในใจว่าเนี่ยได้อย่างใหญ่ นะครับก็ถามว่าลุกในท้องมาพูดถึงเนี้ยจ้างแล้วกันมาได้เนี่ยครับมาฝึกฝึกจากความชอบฝึกจากความต้องการทำมาหากิน ครับวันนี้พยายามจะประสบความสำเร็จในนี้มาอู้เรื่องวิชาการ <laughs> อู้เรื่องวิชาการได้เพนะ S success ความสำเร็จ เท่ากับวงเล็บมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองวงเล็บปิดก็คือมากกว่าเศษสองคือพยายามอู้นะครับภาพสิ่งใหม่ๆมาเยอะๆนะครับอันที่มันเก่าในตัวเฮาขว้างให้พ้องเพราะความรู้ในที่เฮามาแค่ห้าปีสิบปีแต่มันโบราณละ มันแจ้บ่ได้สำหรับเหตุการณ์สมัยใหม่ละแต่ว่าบ่เหลือเลยก็บ่ดีครับต้องมีแต่พยายามพับสิ่งใหม่มานะครับอย่าไปทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วบวกสาม Y Y แรกก็คือรู้กว้างนักๆแต่รู้ลึกลึกๆบางสิ่งบางอย่างที่มันทำหากินได้ นะครับ Y ที่สองคือ why ทำไมถามบ่อยๆสงสัยนักๆ why ที่สามคือทำอย่างไร นะครับเมื่อทำทำไมหูแล้วก็ทำอย่างไรทำอย่างไร <laughs> คือจะแปลงและ process อะสุดท้ายก็คือ M เอ็ม อาร์ ก็คือ multiple repeat ก็คือ skill ครับฝึกแล้วฝึกแหมทักษะ เล่าฟังครับเอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังเด้อใครที่จะประสบความสำเร็จ <laughs> มาถึงเรื่องสุขภาพหน่อย ก็จะไปลืมนะนะครับแม่พี่น้องท่านฟังจะไปลืมกินยาวิเศษ ยาวิเศษนะครับพยายามกินถึงวันยาวิเศษ ยาวิเศษยานี้สามารถรักษาโรคได้ป้องกันโรคได้ นะครับและมันเป็นยาวิเศษของสรรพสิ่ง <laughs> คืออย่างครับคือน้ำ น้ำฝากกินน้ำนะ ผมนี่กินวันละสามลิตรเกิ่งโดยประมาณ บอกของแตกหูแตกตาตีสี่ตีห้าโจทย์ละห้าร้อยซีซี นะครับหลังจากนั้นก็ไปมาแก้วผมนี่มันห้าร้อยซีซีแก้วอันกลับมาลายเนี่ย <laughs> แก้วจักแก้วกันอุ่นกันเย็นนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลุกไปห้องน้ำห้องน้ำก็เอามาแก้วหนึ่งนะครับก็นั่งสมาธิสวดมนต์นี่ก็ว่าไป นะครับทำกันบ้านกันเบิ้ลนี่ก็ว่าไปครับวิชาการงานวิจัยเนี่ย ก็กินน้ำไปเรื่อยๆสักแปดโมงนี่ได้แหม ห้าร้อยเป็นปันละ แต่ว่าตั้งแต่ตื่นมาถึงแปดโมงนี้จะจุมาแต่จะเหี่ยวมันสองเตื้อก็ประมาณสักปันปันปลายเนี่ย ผมมีก๊อกเหี่ยวประจำตัว <laughs> เป็นจักนะฮะเป็นจักที่มันมีตัวเลขอ่ะ เป็นจักนี่ประมาณสักพันห้าร้อยซีซี ตั้งแต่ตีห้าเนาะก็นอนท้องเหี่ยวแล้วเราสุมาแต่ ตีห้าเจ็ดโมงมาเช้าแปดโมงป่ายเนี่ย สามเตื้อเนี่ยประมาณพันห้าร้อยถึงพันหกร้อยซีซี ปอๆกับน้ำที่เรากินเข้าไป ฉะนั้นสัก หกโมงเจ็ดโมงกินแหมห้าร้อยก่อนเก้าโมงนี่กินแหมแล้วจะไปหมดประมาณตอนเที่ยงก่อนจะไปกินข้าว แหมห้าร้อยหมดแล้วภาคเช้าตั้งแต่ตื่นนอนมาตีห้าประมาณเนี่ยจนถึงเที่ยงวันเนี่ยผมได้ไปละพันห้าร้อยซีซีเยี่ยวตั้งแต่เมื่อคืนมาถึงเมื่อเช้า ประมาณพันห้าร้อยซีซีเหมือนกันแล้วก็ตั้งแต่เมื่อเช้าถึงสักเที่ยงก็ไปแหมหน่อยหนึ่งสัก หกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ ปรากฏว่านะครับองค์คาพยพต่างๆดีมากยิ่งเขานั่งสมาธิเรากินน้ำเยอะๆนะครับน้ำคือสรรพสิ่งน้ำคือทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายเพราะว่าน้ำมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ นะครับเป็นทั้งตัวที่ช่วยทำให้ความหนืดของเลือดดีขึ้นน้ำปลาออกซิเจนไปหาส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะสมองน้ำปลาอาหารซึ่งเป็นอิเล็กโทรไลต์หรือแร่ต่างๆนะครับบอกว่ากรดอะมิโนหรือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งน้ำตาลพวกวิตามินเกิดแล้วมากับน้ำหมดน้ำเป็นตัวปามานะครับฉะนั้นต้องกินน้ำเพราะน้ำคือสรรพสิ่งน้ำคือทุกๆสิ่งทุกอย่าง ในตัวคนเฮาถ้าเอาไปหนีบนะครับ <laughs> อูนิบาเสียว เฮาตัวเฮาเนี่ยถ้าเอาไปหนีบนะมันจะได้น้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันได้เหยื่อได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหยื่อ <laughs> เหยื่อเป็นเหยื่อเป็นของแข็งนะครับถ้าเป็นหนีบเนี่ยเหลือกากมันนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนน้ำหนักร้อยกิโลนะ นะครับถ้าเป็นหนีบเรียบร้อยปุ๊บจะได้กากประมาณสักสามสิบกิโลจะได้น้ำเจ็ดสิบกิโล นะครับเราฟังนะเราฟังครับจะไปลืมกินยาวิเศษนะครับกินน้ำเยอะๆนะครับถ้าเป็นง่ายๆ หกถึงแปด แก้ว หกแก้วกับสามลิตร แต่แก้วของพี่น้องชาวบ้านแก้วสองร้อยซีซีแล้วสองร้อย สองร้อยปลายเกินสามร้อยแต่ของผมนี่กินชัดเจนเลยครับ สามพันห้าร้อย ซีซีต่อวัน ต้องกินให้ได้นะครับต้องกินให้ได้ ครับเรื่องลำไยช่วงนี้ก็เตรียมต้นนะนะครับวันเสาร์ที่สามผมไปนั่งนักที่ร้านสมบูรณ์ธุรกิจนะครับบ้านห้วยส้มไปปะไปอู้ไปจ่ากันเนอะ นะครับพี่น้องทาง แม่สวยก็ประสบความสำเร็จทุกปีนะครับ แต่ว่าเรื่องราคานั่นก็เป็นเรื่องนึงแต่ว่าจะได้ประตามครับ ประเทศจีนถึงแม้ช่วงนี้จะติดเชื้อกันนักขึ้น เป็นหมื่นเนี่ยเมื่อก่อนจีนมันเคยเป็นหมื่นนะครับติดเป็นหมื่นเกาหลีนักที่สุดคือญี่ปุ่นนะห้าหกหมื่นต่อวันเกาหลีนี่สามสี่หมื่นเกาหลีใต้ นะครับจีนก็ สามสี่หมื่นเหมือนกันแต่ว่า มันบ่ตายอ่ะ <laughs> มันตายคนต่อคนอย่างประเทศไทยเอาผมว่าวันหนึ่งมาต่ำกว่าหมื่นนะครับแต่ตายวันสี่สห้าคนที่ผมว่านะ ผมติดผมกันเมื่อสองวันนั่นนะครับเลยนะครับทุกคนอ่ะหกเจ็ดคนในครอบครัวติดหมดเลย นะ <laughs> ติดหมดนะครับมันก็อยู่มันไปสามวันสี่วันก็หายเลยอ่ะแต่ว่าคนที่เสียชีวิตต้องส่องเข้าไปดูประวัติอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนติดเตียงกาคนไข้ติดเตียงกาคนเฒ่ากาคนเป็นโรคกา นะครับได้ยินข่าวสองสามวันแล้วรออายุสามสิบแปดเป็นโควิดแต่อยู่คนเดียวนี่มันแน่ใจว่าเสียชีวิตเพราะอย่าง ซึ่งสามสิบแปดมันน่าเสียชีวิตแต่ถ้าเป็นโควิดอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเป็นอย่างอื่นร่วม นะครับเพราะสามสิบแปดนี่เป็นแค่โควิดนี่ไปตรวจไปอู้ไปอย่างได้หรอกแต่ถ้าสามสิบแปดแล้วคนมาเดียวเนาะเทคโนโลยีมันมีอ่ะ ถ้าหอบแหกอิดมันต้องโทรกะ โทรหาคนนั้นคนนี้สนิทเอาไปโรงพยาบาลแหละ มันต้องแบบ emergency อ่ะตายแบบเร่งเร่งด่วนที่ตายรับรวดการเส้นเลือดแตกในสมองใกล้อ่ะ หัวใจวายใกล้อ่ะนะครับแต่เพียงแต่จังหวะนั้นเป็นโควิด แต่ถ้าเป็นโควิดตายโควิดมันกว่ามันอิดก็มันจะตายนี่ปะโธ่ นะครับ <laughs> แล้วยิ่งเป็นคนหนุ่มเนี่ยการติดต่อสื่อสารมันน่ามีปัญหาเนาะแต่เราฟังครับ ครับมาถึงเรื่องของการเกษตรเรื่องลำไยเตรียมต้นเด้อ เตรียมต้นครับช่วงนี้ครับพ่นซูเปอร์ซีเอ็น สักสามรอบถ้าลำไยทั่วไปก็กิโลเดียวครับ ซูเปอร์ซีเอ็นหนึ่งกิโลน้ำมาสักสองร้อยซีซีสารจับไปร้อยซีซี นะครับถ้าฟังก็ห้าวันเตอร์ห้าวันเตอร์ห้าวันเตอร์สามเตอร์ถ้าบอกฟังก็เจ็ดวันเตอร์เจ็ดวันเตอร์สามเตอร์ครับ หลังจากครั้งที่สามไปสามถึงห้าวัน ถ้าฟังก็สามวันสี่วันห้าวันก็ใช่ครับใส่สารทางดินนะโดยสารน้ำเมืองจันทร์สูตรสองครับโพแทสเซียมคลอไรด์โซลูชันผ่านกระบวนการไฟฟ้า นะครับคือมันดูดซึมได้เร็วและมีผลต่อรากน้อย แล้วก็สามารถใช้กับลำไยทุกสภาพพื้นที่ บอกว่าลำไยมีน้ำบอกมีน้ำใช้ได้หมดเพราะครับเพราะมันได้อยู่แล้วอ่ะ บอกว่าเอาเป็นน้ำผสมน้ำสองร้อยลิตรไปพ่นบริเวณเก้ามันเฉลี่ยตามข้างแกลลอน นะครับแกลลอนหนึ่งได้กี่ต้นพอข้างแกลลอนหนึ่งแล้วภายในเจ็ดวันเนี่ยเอาน้ำใส่ถังไปพ่นถึงสองเทื่อจบหลังจากนั้นกับปล่อยให้เทวดาพญาอินทร์พญาพรหมเลี้ยง <laughs> แต่ถ้าเป็นผงมาได้เนี่ยเป็นผงที่มันมันได้นี่หักเสียหมดนะครับถ้าแต่ไปขว้างนะฮะ ครับใส่ทางดินด้วยสารน้ำเมืองจันทร์สูตรสองแล้วพ่นทางใบด้วยสารน้ำเมืองจันทร์สูตรหนึ่ง สารน้ำเมืองจันทร์สูตรหนึ่งนี้เป็นโซเดียมนะครับเป็นโซเดียมใจหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรใส่สารกันไหม้สารกันไหม้ผมมีหนึ่งสาร protection burn คือสารกันไหม้อันที่สองครับมีแมกนีเซียมซัลเฟตก็คือตัวที่ป้องกันมือมันเหลืองก็ใส่ก็พ่นไปครับใส่ทางดินครั้งเดียวนะครับแมลงมาถ้าตันก็ตันถ้าบ่ตันก็วันพุธพ่นทางใบครับแถมห้าวันซ้ำทางใบแหมเทื่อหนึ่ง เวลาพ่นทางใบนะครับพ่นพอชุ่มอย่าโชกอย่าซ้ำอย่างที่ผมอู้บ่อย พ่นพอชุ่มอย่าโชกอย่าซ้ำ นะครับเสร็จคือแล้วห้ามซ้ำไปซ้ำมาย้อยปดปดมาครับใบมันจะไหม้เนาะ หลังจากพ่นสารน้ำเมืองจันทร์สูตรหนึ่งทางใบครบสองครั้งปุ๊บเนี่ยหลังจากครั้งที่สองไปเจ็ดวัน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 สี่เทื่อครับ สี่เทื่อครับพ่นเปิดตาดอกปิดตาใบใช้ซุปเปอร์คูณเปิดตาดอกหนึ่งลิตรซุปเปอร์เซนปิดตาใบครับยกเว้นลำไยบ้าใบก็ถือฝนตกก็สองลิตรได้ ถ้าลำไยโป่งสองชุดขึ้นไปในฤดูหรือก่อนลูกมีปัญหาครับ สี่เทื่อครับหลังจากนั้นมันจะหามแผ่นดินกันออก <laughs> นะครับมันจะหามแผ่นดินกันออก สี่เตื้อเนาะนะครับบอกของครบซุปเปอร์คูณหนึ่งลิตรซุปเปอร์ซีเอ็นหนึ่งกิโลน้ำมาสักสามใบสี่เตื้อปุ๊บมันจะได้ประมาณสักสามสิบ สามสิบกว่าวัน นะครับมันจะทัดย่อยออกละแล้วออกมานั้น สามถึงห้า นิ้วพ่นซุปเปอร์โมนครั้งแรก ห้าถึงแปด นิ้วซุปเปอร์โมนครั้งที่สอง แปดถึงสิบสอง นิ้วซุปเปอร์โมนครั้งที่สามซุปเปอร์โมนถ้าเป็นก่อนฤดูหรือในฤดูขอสามเตื้อครับเพราะว่า อิทธิพลที่ทำเป็นตัวปูได้คืออย่างครับความหนาวและสารคลอเรต ตึงความหนาวตึงสารคลอเรตนะครับมันเป็นกฎการสร้างโครโมโซม X ซึ่งเป็นโครโมโซมของดอกตัวแม่ ฉะนั้นถ้าใส่สารตัวอากาศหนาวตัวปุ๊บมีแนวโน้มว่าจะเป็นดอกตัวปูสูง มากกว่าสัดส่วนธรรมชาติคือมากกว่าสามต่อหนึ่งปกติทั่วไปคือปูสามไม่หนึ่ง ปูสามไม่หนึ่งถ้ามันหนาวหรือว่าลำไยเจอสารคลอเรตแล้วมันมันต้านต้านมาอยู่นะครับตัวปูอาจจะเป็นสี่ส่วนตัวแม่ส่วนเดียวตัวปูห้าส่วนตัวแม่ส่วนเดียวตัวปูหกอ่ะแต่ถ้าตัวปูหกห้าหกส่วนขึ้นไปพบยุ่งนะครับบัดตีและหรือตีมันนักและเสียเวลา ฉะนั้นตัวที่ช่วยท่านได้นะครับที่ไปส่งเสริมการสร้างโครโมโซม X ซึ่งมันเป็นสัดส่วนธรรมชาตินั้นคือซูเปอร์โมนครับซูเปอร์โมนหนึ่งหลอดน้ำมาสักสองร้อยซีซีสารจะใบร้อยซีต่อน้ำสองร้อยลิตรครับซูเปอร์โมนนี่ย้อยปดๆได้เปียกเท่าใดยิ่งดีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเวลาผสมแล้วต้องพ่นภายในสองชั่วโมงนะจะไปเออระเหยครับ และผสมตั้งแต่ก้นถังขึ้นมาใช่ไหมผมไม่ใช่ใส่น้ำเต็มสองร้อยลิตรแล้วซูเปอร์โมนแถวทอกใส่ทางบนนี่เมือง <laughs> นะครับปิววิดวิดเนอะนะระเหยบนอากาศหมดเอาน้ำมาห้าสิบลิตร เอาแก้วมาแกนหนึ่งใส่น้ำกึ่งแก้ว เทฝาซูเปอร์โมนแล้วก็เทไปในน้ำแกะกึ่งแก้วนะครับก็เอาไปมุดก้นถัง นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยเติมน้ำมาโกนตัวเติมน้ำมาเลยใกล้เต็มถังครั้งอย่างสักสองสามคืบก่อนใส่น้ำมาสักสักจะใบก้นๆมันเข้ากันขัดใจไปพ่นให้มันไปหมดภายในสองชั่วโมงครับ เพราะอย่างต้องหมดสองชั่วโมงเพราะว่ามันระเหยครับมันเป็นลิควิดแก๊สมันจะระเหย จากนั้นต้องภายในสองชั่วโมงครับหลังจากนั้นก็บำรุงจ่อด้วยปุ๋ยเซาห้าห้ากับไคโตแคลวันนี้ซูเปอร์โมนพวกมันคือบำรุงจ่อกับสลับกันเลยครับ หลังจากนั้นออกดอกออกดอกแล้วมันบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บก็ซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ตามโปรแกรม ซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์และไข่ตัวแคลและปุ๋ยตามช่วงการเจริญเติบโตของหน่วยมันเนี่ย นะครับถ้าไผ่พ่นซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ตั้งแต่ดอกบานถึงเก็บหน่วยเก้าถึงสิบสองเตื้อ จะได้ สอง เอ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใจนะครับห้าถึงแปดเตื้อ คือตั้งแต่หน่วยกลางนะครับมักบอกแป้งในดำเริ่มสร้างเหนือเนี่ยจนถึงเก็บหน่วยจะได้ สอง เอ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถ้าว่าไผ่จ่ายสี่เทื่อสุดท้ายจะได้ สอง เอ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป บ่ใจเลยใช้ปุ๋ยใช้ยาปกติคนเดียว สอง เอ บ่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราใช้ปุ๋ยใช้ยาตามที่เขาคืออะ สอง เอ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบางอย่างสักอย่างปล่อยมันใหญ่คนเดียวมันต้องคือน้ำมันต้องคือปุ๋ยมันจึงมี สอง เอ ครับแต่มันบ่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความขี้โลภของเราอ่ะใครบ่ขี้โลภยกมือขึ้น <laughs> เอาคือมันใหญ่คู่แก่นนะครับฉะนั้นฝากนะซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ครับเริ่มใช้ตั้งแต่ดอกบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนเก็บหน่วยปุ๋ยถ้าดอกบานแปดสิบจนถึงเม็ดข้าวโพดเนี่ยวันนี้ห้ามใส่ปุ๋ยครับใจก็ซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ไข่ตัวแคลน้ำมาสักสันจะบาย สักสองสามเทื่อ นะครับเม็ดข้าวโพดถึงในดำสร้างเนื้ออันนี้เริ่มปุ๋ยเซาห้าห้าผสมซูเปอร์จัมโบ้ นะครับถ้าในดำสร้างเนื้อถึงในดำสร้างเนื้อสนิทอันนี้ปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าเสมอ ในดำสร้างเนื้อสนิทถึงเก็บหน่วยอันนั้นซูเปอร์ซีเอ็นครับ ซูเปอร์ซีเอ็นครับแต่ว่าไอตัวที่ใช้เป็นหลักตลอดคือไข่ตัวแคลและซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ดูตามโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นนะ ดูตามท่านเลยนะครับลองว่า <laughs> มันนกกง <laughs> ทำยังไงหน่วยอย่างมันนกกง <laughs> มะนาวนะครับก็ฝากครับพี่น้องท่านผู้ฟังเนี่ย นะครับเข้าใจอย่างขึ้นมาได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สี่ สาม หนึ่ง หก สามขอบคุณพี่น้องสตรอเบอรี่นะ นะครับวันก่อนแม่เอาถึงบริษัทครับซุปเปอร์โมนไปพ่นกระตุ้นการออกดอกของสตรอเบอรี่ คนละอย่างกับลำไยนะลำไยนี่เพื่อที่จะทำชักนำเป็นดอกตัวแม่ใช้หนึ่งหลอดต่อน้ำสองลิตรแต่สตรอเบอรี่ใช้กระตุ้นการออกดอกมาเนี่ยใช้หนึ่งหลอดต่อน้ำสามลิตร หนึ่งหลอดสามลิตรครับเอาน้ำมาสามลิตรใส่ซุปเปอร์โมนไปหลอดหนึ่งซูเปอร์ซีเอ็นไปขีดหนึ่งน้ำมาสักสันจะใบครับห้าวันเจ็ดวันพ่นทำจะสตรอเบอรี่ครับมันจะดอก มันจะดอกครับจากนั้นถ้ามันเริ่มติดหน่วยปกกับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ไคโตแคลและปุ๋ยตามที่ท่านใช้ ถ้าหนาวนักก็สองขวดถ้าหนาวมะนาวก็ขวดเดียวอันนี้เปิ้นหูเปิ้น นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณร้านประสิทธิ์การเกษตรครับโอ้โหขนไปแต่แต่ครับหลายปันแน่ๆกำสองปันติดสองติดสองปัน นะครับร้านประสิทธิ์การเกษตรพี่น้อง แม่แจ่มส่วนใหญ่ลงมาซื้อที่จอมตองร้านเพิ่มทรัพย์กาหรือว่าไปทางแม่แจ่มสายใต้ก็ออกที่ร้านไอ้แดงเจ้าหมู ทางไข่ตัวแคลแล้วก็ซูเปอร์จัมโบ้สามศูนย์ พี่น้องสายดินดอยถนนก็มาที่ร้านเพิ่มทรัพย์การเกษตร นะครับร้านตายายร้านประเสริฐการเกษตรที่จอมตอง แต่ถ้าว่าสายกลางนะครับสายแม่วางนี่ลงมาที่ร้านปีลากาดบ้านกาด ร้านสังกัดการเกษตรบ้านไร่หลวง นะครับร้านตาการการเกษตรและร้านศรีธนพร ถ้าสายเหนือนะครับที่ปุ่งแยงก็ร้านนิรันดร์การเกษตรโอ้เยอะครับ แล้วก็พี่น้องทางเมืองฝางก็ชอบลงมาที่โพธิ์หลงชัย นะครับพี่น้องเจียงดาวห้วยลึกหมู่เนี่ยแต่ในตัวฝางแต๊ๆกับร้านลุงเป้งเองก็ว่ากันไปครับแต่ว่าตัวเสมิงแต๊ๆสายตรง ร้านไอ้ประสิทธิ์การเกษตรบ้านบ่อแก้วครับโอ้อันนี้แต๊ๆเลยหนักมากเนาะก็ฝากครับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ไคโตแคลได้กับทุกพืชครับ พริกบะเขือบัดเต้าบัดแตงมะม่วงลำไยสตรอเบอรี่ยาขึ้นยาสูบสับปะมันสับปะหอมสับปะถั่วยางพารานาข้าวข้าวโพด ทุเรียนเงาะนะครับได้หมดนะครับ จีห้าข้างแตก จีเก้าเก้างาม จีกิ่งจิงงอกจีใบใบงามจีหน่วยบะเล่น <laughs> จีเสหน่วยบะเล่น หน่วยใหญ่ครับทำไมมันใหญ่ครับเพราะมันคืออะมิโนกลูโคไคตินมีถึงกรดอะมิโนมีถึงพวกน้ำตาลโมเลกุลเดียวที่สามารถซึมได้ทันทีบนตัวค้างและก็มีไคตินคือพวกไคโตซานตัวกระตุ้นนะครับโอเคครับพี่น้องให้ฟังมีอย่างเข้าเข้าใจเอื้นมาครับฝากโดยครับเรื่องสุขภาพ เจียวกุหลาบดรนิกรหนึ่งกล่องสองขวดหนึ่งร้อยหกสิบเมตรสามร้อยหกสิบบาทและถังเจียวหลีหนึ่งกล่องสองขวดสองร้อยเมตร หนึ่งพันห้าร้อยบาทซื้อสามแถมหนึ่ง ถึงเจียวกุหลาบถึงถังเจียวหลินครับสามารถรับประทานร่วมกับยาโรงพยาบาลได้อีป้อยแม่กินยาโรงพยาบาลบอกว่ายาความดันยาเบาหวานยาภูมิแพ้ยาโรคเกาต์ยารูมาตอยด์ยาเจ็บหัวเข่ายากระดูกทับเส้น นะครับยาจมดี <laughs> ยาจมดียาอย่างยาจิตเวชยานอนบ่หลับ ครับสามารถรับประทานนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดรนิกรนะครับถึงเจียวกุหลาบถึงถังเจริญควบยาโรงพยาบาลได้ครับ ยาสีฟันดรนิกรใจได้ม่วนปากแปรงฟันกับม่วนปากม่วนปากกับม่วนปากใครใครหัวม่วนปากเป็นได้ใจยาสีฟันดรนิกรครับ กาแฟดรนิกรครับเจียวโกคอฟฟี่คอดี้เจียวโกคอฟฟี่เซเว่นเดย์คอฟฟี่ครับปอดมันลำมันหอม ใครคือหัวกาแฟลำเป็นอย่างไรใครคือกาแฟหอมจะได้กินกาแฟดรนิกรครับตึงเจียวโกคอฟฟี่คอดี้เจียวโกคอฟฟี่เซเว่นเดย์คอฟฟี่ครับแต่จังได้เป็นยังอะไรรายละเอียดโทรมาหาดรนิกร <laughs> ครับขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆพ่อเนเมเนพี่น้องในอายุวันโนสุขังปรังนี้ปานังปะระมังสุขังขอบคุณครับสวัสดีครับ